อันนี้เราก็อยู่ใน รายการนะครับ กับอะไรอ่ะ
อะไรน้องตายแล้ว
อันนี้เราอยู่ใน part ต่อไปนะเราจะเล่นกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวนี้ก็
เล่นต่อเลยช่างมาแล้ว เอาก่อน
ฮิก ฮิกคือใครเนี่ย ผู้ใส่
คนขอนแก่นครับ
ฮิก คนขอนแก่นเอากดที่เก็บอะไรไปแล้วแล้วเขามาตายเลยในห้องน้ำเนี่ยฮะ
อุ้ยเหี้ย
อยู่ฮิกอ๋อไอฮิกอยู่ที่ห้องนี้ไอฮิก
ไป
โอ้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 
ตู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  ไอพวกเวลเยอะ
ยิงตูดยิงตูด
มาดิ
ยิงตูด
มาดิ
ไม่ต้องร้องยิงตูดตายไป
เก็บของก่อน เฮ้ยแจ๋ว อ่ะรางวัล
เฮ้ยมองข้ามพลทหารคนนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ได้เก็บของอะไรเลย
ไป ไหนเข้ามา
หลังเข้าน้อง
เข้ามาเข้ามา
อะไรอะเฮดทู ใครออกไปกูได้ต่อยนะ มึงก็ไปตายฟรีทั้งหมด
เดี๋ยวมันก็บ้าเข้าในอยู่ดี
อุ้ยกูมีดาบ อ๋อแต่ว่ามันคือศพของกูอ๋อมันบอกว่านี่คือหลุมศพของแก <laughs> ศพพ่อศพแม่มึง
เฮ้ย โหนี่เต็มพื้นไปหมด พวกมึงเกิดมาจากทรายเหรอฮะมึงดูหนังเรื่องดูนมากไปเปล่า
อ๋อเป็นแฟนแมนเหรอ
แมนแมนจ้า ธรรมดา
คิดยิ่งไม่มีอยู่
นี่มันมาแค่เก็บของเนี่ย
มีแต่ เมเล่ กูว่าต้องรีบไปแหละแม่งเขาเรียกว่า
ยิ่งอยู่มันยิ่งเยอะที่กูว่า
มันสปอนเรื่อยๆเหรอข้างหลังมึงอะมอส
ไล่ลิ้นมันไปไหนวะ
<laughs>
ผมมาหาฟาร์มของอยู่
เอ้า มันจะพยายามจะปกป้อง
ขออภัยภาพและเสียงที่ดูโหดร้ายเกินไป
ที่ แสดงความลับคุณบกพร่อง คุณไปทำอะไรให้ อับตอบ โอเคฟังนะถ้าคุณต้องการที่จะไปหาทางประตู ดังนั้นเนี่ยกำแพงเนี่ยเป็นจุดสุดท้ายนะที่เราคุณจะหันหลังกลับได้อย่าเข้าไปในหอคอยนะฉันจะส่งกองกำลังเข้าไปช่วยคุณออกมา เอ่อเรื่องไปเป็นเรื่องของกูแล้วกูก็จะไปเสี่ยงคนเดียว ไม่ต้องมาเตือนกูหรอก The Final Gauntlet
เฮ้ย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 
พ่อ Gauntlet เหี้ย <laughs> หน้ามุดไปเลย
เปลี่ยนระเบิดดักก่อนแล้ว
เฮ้ยอันนี้ก็เข้าขวาเข้าอืม
ตีตัวใกล้สุดก่อน
หลังเข้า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 
เอื้อ
ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว ห่วยเอ้ย
เอ๊ะตัวอะไรวะ ไปแล้ว
มีคนหนีเลนเห็นปะ
ไม่มาหาของช่วยมึงไง
ไม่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 กูได้ยินมึงบอกว่ากูหนีกูไปแล้ว กูได้ยินพูดอย่างนี้อยู่
ไม่
รู้ว่า
มา search ของอยู่อ๋อมันคือ tower ที่เราต้องมา เอ่ม ability unlock พอดีเลย อะไรอ่ะ โอ้ย skill พิเศษ
อ๋อ perk ใหม่
มาตรงนี้สิจ๊ะ ไอ้เหี้ยมอส
กูก็อยู่ของกูตรงนี้เนี่ยกูผิดตรงไหนเนี่ย
ถอยมาเข้าวงถอยมาเข้าวง
อ๋อ
ถูกต้อง
วงมันกว้างไม่ถึงเหรอ <chuckles>
กดผิดลองใช้พลังดูสิ พ่นพลัง
ตายไหม
อร่อยเลิศ จากซอมบี้ to boomer ไอ้สัส อะไร QMO อ้าว QMO อ้าว
ก็ต้องฆ่ามันอยู่ดีไอ้เหี้ยอ้าวแล้วใครมายืนขวางกูไอ้
ไอ้นี่ไอ้มอสรู้เรื่องปลาอะไรใส่กูอ่ะ มันไม่ได้ผลกับกูหรอกกูบอกให้ เพราะว่ากูกันไฟ กูคือมนุษย์กันไฟ รู้จักไหม อย่าเล่นกับไฟอ่ะเพราะพี่เล่นมันมาก่อน วู้ฮู้ วู้ฮู้
เฮ้ย
ไปด้วย
ไม่ตายเหรอไอ้เหี้ย
ยิงยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว
เล่นพี่ช่วยแล้ว
อ้าวศูนย์หมดชิบหายแล้ว
เลยกินเลย
อยู่แล้ว หมดเหมือนกัน
โอ้โหศูนย์หมดหมดเลย
สบายใจละเทคโนโลยี แล้วคำว่า QMO คือ QMO จริงๆแหละ
เราต้องเข้าหมดจริงๆเหรอ
เฮ้ยอ้าวกูโดนตบล่วงเลย
Yes sir
เลนช่วยพี่ก่อน
เฮ้ยพี่รอไม่ให้ไปเลย
โอ้โหคิวเดมอ แล้วพวกแม่งอย่างเยอะ
เยอะสัตว์ดูเดือดเลือดพล่าน ดูเดือด เลือดพล่าน อุ้ยตาย
ตายกันอีกแล้ว
เกิดขยันเกิดใหม่จริงเลยพวกมึงเนี่ยโอ้ย
โคตรเยอะอะ ว่านะเราต้อง
ช่วยด้วย
กูต้องใช้ของที่กูถนัดแล้วแหละ ไอ้ซัดโมโลตอฟ เฮ้ยคุณนะตัวนั้นน่ะเหมือนจะเป็นตัว Boomer ยิงก่อนเลย เอาจริงด้วย เพราะว่าเราไปช่วยน้องกันไหมน้องตายนี่หว่า
ตายแล้วโอ้ย
กระสุนหมดทุกอย่าง
เกิดมาอยู่ตรงไหน
มีดก็พัง
กูเกิดมาอยู่ตรงไหนเนี่ย
<coughs>
เฮ้ยกันเราลืมอะไรหรือเปล่าวะ พวกมึงลืมอะไรกันเปล่าพวกมึงมีอะไรกันอยู่อ่ะ
ไม่กูใช้จนหมดแล้ว
เอ้า เออแล้วกูตายด้วยเพื่อน
นะ
แต่เลือดกูยังไม่หมดนะ
ทำไมตาย อ้าวทำไมกันน่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เลือดกูไม่หมดนะ เออแต่กูทุบปุ๊บกูร่วงเลย อ่ะแล้ว
ดูดิ
ไม่มาชุบกูจริงไง
เลนไปช่วย
ไปอยู่เหมือนกันพี่ <chuckles> แต่ซอมบี้เข้าเอือตาย <chuckles>
เออกูรอให้อยู่พวกมึงก็ไปจัดการกันสิ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไปอยู่ตรงไหนพี่ซอมบี้มันอยู่ตรงกูอะพี่บอส
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตรงกู6-7ตัวเนี่ย <laughs> โอ้ไม่มีใครเห็นค่าไม่มีใครเห็น
แค่โดนแดก
ไม่รู้กูรู้แค่ว่าตอนเนี้ยอย่าเรียกให้ชุบดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
ค่า
<laughs>
เฮ้ยแต่มันเอากูไม่ได้
ตายเกิดตายเกิดดีกว่า
ตายเกิดตายเกิดเลย
เอากูไม่ได้เออเอากูไม่ลงหรอกพวกมึงอะ เอากูไม่ลงหรอกไอ้สัตว์ กูกันพันมือเวล16ขึ้นอย่างรวดเร็วเวล16แล้ว ตีจนเวล16อ้าวกูก็นึกว่าเพื่อนกูเหี้ยไม่ใช่ มาอยู่ข้างกูทำไม
พี่พามาเกิดไหนเนี่ย มันมาเกิดจุดแรกไหนฟาร์มฟาร์ม
มาดิสัตว์
อะฟาร์ม คิดอะฟาร์ม
เทคนิคในการสู้
ทำไมเนี่ย
มาดิสัตว์ มาดิกูไม่ตายง่ายหรอกมาดิ มาดิสัตว์เออมาดิพวกมึงอะเนี่ย ตัวหนึ่งมาดิมา เออมาดิเออเก่งด้วยไอ้สัตว์โทษทีที่ โทษทีที่ด่า เออเออเออ
แล้วแม่งขยันสปอนด้วยนะประเด็นน่ะ
แล้วคำว่าคีเรมออนเนี่ยคือคีเรมออนจริงใช่ไหม
เออแล้วแม่งสปอนเรื่อยๆด้วยนะประเด็นน่ะพอเราหันหลังปุ๊บแม่งสปอนใหม่หันหลังปุ๊บสปอนใหม่
เฮ้ย แม่ลูกซองตก ขออนุญาตเก็บนะจ๊ะ ลูกซองตก กูอยากใช้พอดีเลยสัตว์ลูกซอง เฮ้ยลูกซองฟ้าด้วย มึงก็ได้เวลาแล้วล่ะ มึงเชื่อไหมว่ากูไม่ตายเลยขนาดกูโดนรุม5ตัววิธีรู้ว่าคืออะไรคือกูวิ่งหนี
พี่เอาโคตรมามั้ย
กูรู้อยู่แล้วมันไม่ต้องพูดอันนั้นน่ะ
อืม
พี่ผมเป็นไวกิ้งอะดิ
อืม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 ไวกิ้งตายก่อนเลยเออลูกซองดีว่ะลูกซองฟ้า
ได้กระบี่กระบองว่ะ
เออหมดแล้วเว้ยเรานี่หมดจริงแล้วเว้ย โอ้โห โอเชียน อเว นิว
อะไรนะ
Ocean Avenue is the final stretch.
อ่านว่าอาวินัวเหรอ <coughs> แปลว่าทะเล
อ้าวไม่ได้อ่านอเวนัวอเวนิวก็ได้
นี่ มาดิ มาดิ มาดิ
แล้วมึงเอาบังตอสู้เลยนะไอ้เจ้ากูสุดยอดว่ะ
มาดิ บังตอแรงนะเว้ยบังตอ300นะเฮ้ยบังตอ200กว่า290บังตอแห่งธรรมะ
แล้วเข้าไง ธรรมะย่อมชนะ
อ๋อ
อาตุม กันกูเปิดประตูแล้ว
โคตรช้าเลย
มาเคลียร์ให้หน่อย
ได้จ้า
อี
เฮ้ยมึงต่อยสู้กูเหรอ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
Don't suppose there's a burger joint in here.
โหนอนเกงในออกเลย เจ๊
เฮ้ย
อุ้ย ทำไมใช้ปานอัคคีตอนนี้
ไอ้มอส
เฮ้ยมันโดดลงมาพี่มันโดดลงมามันโดดลงมา
เฮ้ย
ส่งอาหารเหรอจ๊ะน้อง ส่งอาหารอุ้ยที่ระเบิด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 
เฮ้ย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 
โอ้โห
ระเบิดใหญ่เกินไปแล้วไอ้เหี้ย
ลาเบแบ้ แตกแล้ว
ไปขึ้นชั้นสองชั้นสอง
เออเฮ้อเฮ้อ
อื้อหือชั้นสองก็เพียบเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ โดดไปทำไมวะ อืม
แขน
วู้ วู้ฮู้ว้าวแท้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  แท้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  แท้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  ประตู
เอาไปกูอยู่ข้างบนคนเดียวเนี่ย
วู้ฮู้ อ้าวรีบไปไหน
เอามีเล็กขึ้นมาแล้ว
อ๋อกูเองเนี่ย
เป็นมึงอยู่ข้างล่างคนเดียวแล้ว
เกือบตาย ได้ไงวะเนี่ย พี่มอสพี่
ไม่ต้องห่วงหรอกกูเดี๋ยวกูขึ้นไป
พี่มอส
เอาไอ้เอ็นร่วงตอนไหนวะ
เราอยู่ใกล้กันแท้
เหี้ยไปหนึ่งลำบากกว่าสองกูงงชิบหาย
ๆโดนปานอัศนีดิเนี่ยปานอัศนีเนี่ย ปานระเบิด
โดนปลาบางโดนปลาบางโตดิ
เฮ้ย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 ถอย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 
อุ้ย ตัวอะไรนี่
เปิดระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยไอ้นี่มันปาร์ตี้ลีลาชมก๊อฟ <laughs> อย่ากูไปเกิดตรงมึงกูอยากเกิดตรงมึงพอดีเลย เบื่อ เฮ้ยอย่างเงียบดิสัตว์ เฮ้ย ไอ้มอสอ้าวกูเองนี่หว่า
อืม เอาโอ้โหปืนจ่อหน้าเลย
Whoa.
ใจเย็นนะผมเป็นมนุษย์
I'm here to see Dr. Reed.
Oh, you are, huh? You're not here to eat us then.
ดร. ลีด นี่หว่า ไม่ได้มากินเราใช่ ไหม
Think I've turned vegetarian.
ก็ไม่ได้มีซอสเยอะขนาดนั้นนะเฮ้ยตลกเห รอเนี่ย
They look human to you.
มันดูเป็นคนดีนะ
Hmm.
งั้นแหละ
Well, okay then.
โอเค
Humans can be redeemed. Don't need to waste a bullet on this one.
คนสามารถที่จะ
Hey, keep up the good work, Denise.
บอกได้ว่า เป็นคนหรือเปล่านะ โอเคทำงานได้ดีมากเดนิสเปิดประตูหน่อยสิ
Hey,
กูคนอยู่แล้ว
I'm Dr.
เฮ้ยผมด
Reed, but you can call me Ruben.
ร. ลีดครับเรียกผมว่าเลบู
Let's talk in my office.
เลบูเฮียเลเบน
We spoke on the radio about the vaccine.
เราคุยใน ออฟฟิศที่ฝ่า เราคุยกันแล้วโอ้
Yeah, shh. Walk with me. I'm glad you made it.
อย่ามาพูด ตรงนี้นะ
Really glad, but we gotta keep your specialness on the down low.
ที่ยินดี ที่รอดด้วยนะแต่ว่า คุณเป็น อะไรสิ่งที่พิเศษบางอย่างแต่คุณ
If you really are what we've been looking for, then
จะต้องเงียบๆเข้า ไว้ แน่นอนว่าเรา กำลังพูดถึง CDC
CDC's gonna want to talk to you.
Doctor,
ต้องการจะด็ อกเตอร์
he doesn't want to take his shot.
ไอ้นี่ไม่ต้องการฉีดยานะ
Luther.
อืม
ลู เตอร์ไม่เป็นไรมันแค่เจ็บนิด
Hey, don't worry.
เดียวอ่ะแค่นิด
It's just gonna pinch
นึงซื้อ
a bit.
Let's keep walking.
โอเคเราไปกันต่อ
Where was I?
ด็อกเตอร์
เออไง
CDC, right. The CDC is Hey, hey, hey!
โอเค CDC กำลัง เฮ้ยเฮ้ย
I told you to stay off that foot.
กูบอกให้มึงอย่าเดินไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
เดี๋ยวกูตัดออกแม่งเลยนี่โอเคครับโอเคมาทางนี้นะ
บอกอย่าเดินเหี้ยแม่งก็เดินกลับอยู่ดี
So glad you're here.
เออโอ้ยดีที่ได้พบนะพวกเขาเนี่ยจะส่งคอปเตอร์มารับคุณแล้วก็พาคุณไปโคโลราโดแค่คุณ แต่ผมไม่ต้องการให้ทุกคนเนี่ยให้ความหวังโอเคไหม เข้าใจไหมเนี่ยอ่ะฮะ
What about all the rest of you?
ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยอ่ะเออไม่เป็นไรหรอกเปลี่ยนสำเนียงแม่งเลยอ่ะละเกือบ
Get up 10. That's what I
ล้ม9ครั้งแล้วก็ลุกได้ครั้งที่10มึงเนี่ยสุดยอดมากเลยคุณเนี่ยเป็นเลือดที่ปาฏิหาริย์มากๆแต่กูจะพาไปโคโลราโดโอ้ humanity เนี่ยก็จะได้
So,
เอาล่ะเอ
when does the chopper arrive?
อ คุณจะเรียก chopper หรือว่าผมจะกดคุณรู้ก่อนเอ้า
We're out of food.
นี่ฉันหมดอาหารแล้วนะนี่กูต้องไปตามอพาร์ตเมนต์ที่มาตามหาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชา เนี่ย
We gotta put that on hold.
ค่อยคุยกันทีหลังอะนะ คนคนนี้เป็นความหวังใหม่ของเรา
Hey, I'm Ryan.
เฮ้ย เจคอบ
ผมไรอัน
ผมบูโน่
They're more important than people starving.
ดูเป็นผู้คนดีนะ ใช่หมายถึงว่าดูเหมือนนะที่คุยไม่ได้ตอนนี้นะเออโอเค
You stay here.
มึงอยู่นี่นะ กูจะไปก่อยพวกเฮียนี่เดี๋ยวกูกลับมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะพาพวกเฮียนี่ออกไปไหนโดยไม่ได้กูไม่ได้พวกมันทำอะไรตัวเองไม่ได้เอ้ยหมออาหารหมดเด้
Dad, I am not a little girl anymore.
เฮ้ยพ่อ พวกหนูไม่ใช่เด็ก แล้วนะ
I have to do my share.
ฉันก็ต้องทำสิ่งที่ผมต้องทำนี่มึงคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ยจะให้กูแปลเฮียอะไรพูดกันมึงจะเถียงกันได้ไหมให้กูพูดทีละคน ได้ไหม
I'm sick of talking.
เพราะว่า
Jimmy's right.
เกลียด พูดแล้วเนี่ยจิมมี่พูดถูกนะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันจะกลับที่แกออกไปจากสายตาฉัน
Oh.
ถ้าแม่แกเป็นยังไงน่ะทิชา นี่พ่อขอโทษนะ แต่ว่าพ่อ
I can't
แค่แคนทีเสียเธอไม่ได้เหมือนกัน
Dad,
เสียลูกไม่ได้
พูดถูกแค่พ่อ คือพูดถูกแค่
I shouldn't put this on you. It's not fair.
ไม่น่าพูดเลยมันไม่แฟร์กับคุณเลยนะคุณพ่อ
Well, okay then.
เอ๊ะ
See you later.
Yeah.
เจอกันทีหลังนะจ๊ะ เจอทีหลัง
No place human beings.
เฮ้ย นี่ไม่ได้มีพื้นที่สำหรับผู้คนนะไอ้หมาผมต้องการคำแนะน
ไม่ใช่หมาด็อกเตอร์
อ๋อ
Take your chances just like everyone else.
เอาลูกเนี่ยออกไปเดินทางเหมือนคนอื่นบ้างนะจิมมี่ผมมีเรื่องที่ต้องโฟกัสมากกว่าจะมาฟังเรื่องบ้าบอของนายหรอกนะได้เลยครับหมอ
I'm gonna go for a smoke.
กูจะไปดูดบุหรี่มันควรเป็นอย่างนั้นแหละ
Fuck you looking at?
มองเหี้ยอะไรเวน
อ้าว
อ้าวอย่าให้กูพูดนะ
แน่
I need to radio CDC.
คุณจะให้คุณไปหาเรโอที่ CDC ผมไม่ต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจมากนัก แต่ว่า
You make yourself at home.
ตัวเหมือนบ้านได้เลย
Good news soon.
ควรจะมีข่าวดีมาบ้างนะ โอเคไหม
I am
โอเคครับเพราะว่าผมนอนได้เป็นอาทิตย์เลย เสียงผิดไอ้เหี้ยคนละคนแปลเหี้ยเลยเทพมันก็พูดขยันพูดทีละคน
And then I woke up.
กูจะให้มึงกดข้ามไปแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเถียงกันอยู่นั่นแหละ
เราก็อยากมีเนื้อเรื่องไง
ไอ้เหี้ยตั้งนานเพิ่งได้นอนในสัตว์
อ้าวนี่กูนอนไปแล้วเลย
อ๋อนี่เราอยู่กันมาเนี่ยไม่เคยนอนเลยเหรอ
<chuckles>
สุดยอดว่ะ
เฮ้ย skill ใหม่อะไร
เจโด
Auto Force skill เมื่อคุณติดเชื้อแล้วคุณปลดล็อก skill แรกที่ชื่อ Auto Force Auto Fade Auto Force Auto Fade โฟเฟดโฟเฟดฝ่ายนั้นเป็น item ที่แบบได้จะไปถึงเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ อ๋อคือเป็นเกรดใช่ไหมไม่สนใจหรอก เอา equip ไปด้วยใส่ได้เลย เกตบัตรพัมมิ่ง <coughs> ก็คือ skill ตัวละครว่างั้นเถอะ
แล้วแต่ของตัวละครใครตัวละครมัน มา
ใส่แม่ง สวัสดีครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับคลิปใน part ที่100นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อน
อ่ะฮะฮะ part ที่8เอ้ย part ที่9
อ๋อ
เอาเก้า
เอาละครับแล้ว คลิปต่อไป
ใช่
หมอนปลิวมาแล้ว
จะทำอะไรต่อก็ต้องฝากรับชมด้วยนะครับโดย มันเป็นเรื่องอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับที่เรารู้เราว่าเราสามารถนอนได้นะ <coughs> เอาละครับก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงทุกวันนี้ด้วยทุกวันนี้ก็เหี้ยแล้วตอนนี้
<chuckles>
<coughs> ลาไปก่อนโชโลชาร์ปสวัสดีครับ
เฮ้ยคุณลืมพูดประโยคเด็ดอ่ะ
สวัสดีครับ
อะไร
อย่าลืมสับตะไคร้ใส่ใบมะกรูดด้วย
ประโยคว่า อย่าลืมกดไลค์
กู
แล้วก็สับตะไคร้ให้เราดมด้วย
ครับเพราะยุงเยอะตะไคร้ช่วยได้
กู ปาระเบิดไม่ได้
อย่าลืมคอมเมนต์ให้เราด้วย
โอ้
ไปแล้ว